สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI 90 ครับ
นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานการแถลงข่าวโครงการชุมชนแชมเปี้ยนนักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยลวิถี โดยมีนายประสบเรียงเงินหัวหน้าผู้ตรวจกระทรวงวัฒนธรรม นายจารึกกันจารึก ประธานกรรมการบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัด นายอักนิตมาโนสยวงศ์รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานผลิตคอนเทนต์ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมผู้รับรางวัล10ชุมชน เจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนเข้าร่วมณหอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะก็ต้องขอชื่นชมน้องๆนะคะสำหรับโครงการ10 สุดยอดนักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยลวิถีนะคะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการหรือกิจกรรมนะคะที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดนะคะ ในการที่เราจะหาน้องๆนะคะซึ่งจะเป็น Influencer ในพื้นที่คนเหล่านี้ค่ะเขาจะเอาเรื่องของมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมของพื้นที่เขามาเล่าเรื่องนะคะผ่านการสร้างสรรค์ผ่านวิธีการเล่าเรื่องที่แต่ละพื้นที่แต่ละคนก็จะเล่าเรื่องไม่เหมือนกันกระทรวงวัฒนธรรมเองเราได้ดำเนินโครงการในเรื่องของเที่ยวชุมชนยลวิถีมาเป็นปีที่2แล้วนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากในเรื่องของทั้งแหล่งท่องเที่ยวในเรื่องของอาหารในเรื่องของผลิตภัณฑ์ดังนั้นเราก็มาคิดว่าเราจะทำอย่างไรให้ผู้ที่ยังไม่เคยได้มาเที่ยวชมได้มาเที่ยวสัมผัสอัตลักษณ์ความเป็นไทยเนี่ย ผ่านการเล่าเรื่องจากเด็กๆซึ่งเขาเป็นเจ้าของมรดกภูมิปัญญาในพื้นที่ของเขาเองดังนั้นจึงไม่มีใครเล่าเรื่องได้ดีที่สุดเท่ากับน้องๆที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองคนเหล่านี้เขาจะมาช่วยกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สร้างในเรื่องของ viral marketing ให้กับคนในตลาดคนในประเทศไทยเราให้ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการที่เราคนไทยต้องมาเที่ยวเมืองไทยด้วยกันนะคะ น้องๆเหล่านี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่เก่งมากเลยในเรื่องของการสื่อสารนะคะการเล่าเรื่องบอกเล่าเรื่องราวแม้จะเป็นช่วงของคลิปสั้นๆแต่สิ่งที่ได้รับก็คือว่าเราเกิดความประทับใจเราได้เห็นได้สัมผัสได้เห็นถึงความตั้งใจของน้องๆเหล่านี้ในการที่จะมีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะเล็กๆของประเทศไทยแต่ว่าเขาเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีเศรษฐกิจฐานรากจะเกิดไม่ได้เลยถ้าคนในชุมชนไม่ลุกขึ้นมานะคะเป็นเจ้าของวัฒนธรรมลุกขึ้นมาสื่อสารผ่านการตลาดในช่องทางต่างๆตรงนี้จึงเป็นโอกาสค่ะเราได้เปิดเวทีเปิดพื้นที่ให้แล้วให้กับเด็กเหล่านี้ก็ต้องชื่นชมแล้วก็เราก็พร้อมที่จะผลักดันเด็กเหล่านี้นะคะให้ไม่ใช่ว่าแค่จบโครงการแล้วก็จบไปเด็กเหล่านี้เขาแค่เริ่มต้นเท่านั้นเองเรายังคงจะต้องให้ความรู้นะคะติดตามแล้วก็เขาจะเป็นแกนนำให้กับหลายๆชุมชนเด็กๆที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการก็จะได้ลุกขึ้นมานะคะเป็นนักเล่าเรื่องต่อไปที่ดีในอนาคตค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเราอย่าไปคิดว่าเด็กเขาไม่สนใจวัฒนธรรมแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีพื้นที่เขาไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราที่จะได้เข้ามาบอกเล่าเรื่องราวดังนั้นเมื่อเขามีโอกาสแล้วเขามีคนที่ผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสให้พื้นที่ของเขาเขาก็ได้แสดงความสามารถให้เราเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเด็กไทยเราเนี่ยไม่ได้สนใจไม่ใช่ว่าไม่สนใจวัฒนธรรมไม่สนใจประวัติศาสตร์จริงๆแล้วไม่ใช่เด็กเหล่านี้จริงๆแล้วเขาเป็นไกด์ท้องถิ่นอยู่ในพื้นที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยอยู่ตามหลากหลายพื้นที่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยเรามีมัคคุเทศก์น้อยอยู่ในทุกๆจังหวัดทุกๆพื้นที่อาจจะไม่ทุกๆชุมชนแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วก็หวังว่าเด็กๆเหล่านี้เขาจะลุกขึ้นมาค่ะมาแสดงถึงความเป็นเจ้าของวัฒนธรรมในพื้นที่ของเขาเขาจะบอกเล่าเรื่องราวและโดยเฉพาะสำคัญเขาพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมมนต์เสน่ห์อัตลักษณ์ในวัฒนธรรมวิถีถิ่นของเขาเองค่ะ
ครับครับคือทางกันตนาก็ได้รับนโยบายจากท่านปลัดนะครับแล้วก็เราก็คิดแนวทางต่อยอดขึ้นไปอีกนะฮะก็จะเรียกว่าจะสร้าง nano influencer นะฮะทั่วประเทศนะฮะเราหวังว่าจะเกิดแพลตฟอร์มที่แข็งแกร่งทำให้เศรษฐกิจของภาพรวมของประเทศเราเนี่ยเติบโตครับอันนั้นคือแนวคิดของกันตนาครับ
ผลงานที่ผ่านมา100กว่า90 คลิปเนี่ยครับคืออย่างที่ท่านปลัดบอกเลยว่าน้องๆทุกคนมีศักยภาพในการที่จะผลิตคอนเทนต์แล้วก็คอนเทนต์ในท้องถิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นมากนะครับแต่ว่าเราก็พยายามจะสร้างต้นแบบให้ทุกคนเป็นตัวอย่างก่อนแล้วก็เราหวังว่า Nano Influencer ที่หลังจากนี้ก็จะเกิดขึ้นมากขึ้นในลำดับต่อไปนะครับครับผม